กำหนดสมการวงรีเป็นดังนี้เนาะ วงกลมหนึ่งมีจุดศูนย์กลางร่วมกับวงรีนี้ และวงกลมผ่านจุดโฟกัสของวงรี โอ้โห ยาวมาก เดี๋ยวเรามาดูภาพกันก่อน เดี๋ยวก่อนจะไปวาดภาพวงรีได้ เราต้องมาทำให้มันเป็น <coughs> สมการรูปทั่วไปก่อนเนาะ ครูเคยบอกว่าถ้าเป็นสมการยาวๆแบบนี้ให้จัด x อยู่กับ x เนาะ จัด y อยู่กับ y เอาตัวเลขธรรมดาย้ายไปฝั่งนั้น จากนั้นก็มาหานี่ ยกกำลังสองอะไร ยกกำลังสองได้ 36 ก็คือ 6 กลายเป็น 6x ยกกำลังสอง หน้ากำลังสองลบ2หน้า เดี๋ยวนะ มันชิดเกินไป หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง หลังคืออะไรล่ะ อันนี้คูณกันได้ 6 2 12 12 คูณอะไรได้ 72 ล่ะ 12 6 เป็น 72 ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง บวกหลังกำลังสอง ตรงนี้ก็ต้องบวกหลังกำลังสองด้วย ขยับมาตรงนี้ เห็นไหม มันเป็นลบ เพราะฉะนั้นมันต้องติดลบ แต่ว่าตรงที่เชื่อมข้างหน้านี่มันต้องเป็นบวกนะคะ นี่ เพราะหน้าตรงนี้เป็นบวก อะไรยกกำลังสองเท่ากับ 25 ก็คือ 5 หน้ากำลังสอง ลบ 2 หน้า หลัง หลังคืออะไรล่ะ 5 2 เป็น 10 10 คูณอะไรได้ 100 เนี่ย ก็คือ 10 คูณ 10 2 หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง บวกหลังกำลังสองเข้าก็ต้องบวกตรงนี้ด้วย ได้แล้วจับแต่ละ นี่ แต่ละกลุ่มเนาะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นหน้า หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองบวกกับ กลุ่มนี้ ก็จะเป็นหน้า ลบหลังทั้งหมดกำลังสอง มีค่าเท่ากับ อันนี้จับบวกกันหมดแล้วมันจะได้ 900 พอดี เห็นอะไรหน้าตาเหมือนกันนี่ 6 เหมือนกันดึง 6 ออกมา ดึง 6 ยกกำลังสองออกมา ข้างในเหลือ x ลบ 1 บวกกับตรงนี้มี 5 กับ 10 ใช่ไหม ดังนั้นเราก็ดึง 5 ออกมา 5 ยกกำลังสอง อันนี้ก็เหลือ y ตัวเดียว แล้วก็ลบ 2 ยกกำลังสองเท่ากับ 900 เคยบอกอีกแล้วว่าอย่าให้มีข้างหน้าแบบนี้นะ ต้องเอามาหารออก แล้วอะไรมาหารออกดีล่ะ มันมี 2 ตัวใช่ไหม ก็เอา 6 กำลังสองเป็น 36 5 กำลังสองนี่ มันมี 2 ตัวก็ต้องเอามาหารทั้ง 2 ตัว 5 5 25 6 6 3 6 5 5 25อ่ะ6 6 3 6นี่ อันนี้ก็ตัดทอนกันพอดี อันนี้ก็ตัดทอนกันพอดี ตรงนี้ก็ตัดทอนกันพอดี เหลือ1ตัดทอนหมดเลยนะ ตัว900เนี่ย โอ้ลืมกำลังสองอีกแล้ว อันนี้กลายเป็น x ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนด้วย25บวกกับ y ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนด้วย36มีค่าเท่ากับ1สมการวงรีชัดๆเลย ได้แล้ว จากนั้นเอาไปวาดรูปวาดกราฟวงรี เราจะรู้ว่ามันตามแนวแกน x หรือแกน y แล้วก็มาดูข้างล่างเนี่ย เห็นไหมใต้ y มีค่ามากกว่าดังนั้นวงรีจะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นไปตามแนวแกน y อันนี้คือแกนเอก ตรงนี้คือแกนโท ไม่ค่อยตรงเลย อ๋อ มันไม่ตรงตั้งแต่วงรีแล้ว นี่ เห็นไหม อันนี้มันคือ5ยกกำลังสองใช่ไหม อันนี้ก็คือ6ยกกำลังสอง ตัวที่ยาวตรงนี้ก็ต้องเป็น6แน่นอน ตัวที่สั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น5เขาถามหาอะไร จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ เราก็มาดูเนี่ย เห็นไหมนี่ h อันนี้ k x ลบ h x ลบ h ดังนั้น h มีค่าเท่ากับ1ถ้าเป็นลบ1ก็ต้องเป็น1ถ้าเป็นลบ2ก็ต้องเป็น2 1กับ2 1กับ2เขาไม่ได้พูดถึงจุดยอดแล้วก็ไม่ต้องหาจุดยอด เขาบอกว่าวงกลมหนึ่งมีจุดศูนย์กลางร่วมกับจุดศูนย์กลางของวงรี ดังนั้นวงกลมก็ต้องมาใช้จุดศูนย์กลางเดียวกัน และวงกลมผ่านจุดโฟกัสทั้งสองของวงรี จุดโฟกัส โอเค สิ่งที่ต้องหาต่อไปคือจุดโฟกัสนะ จุดโฟกัสหาได้จาก a ยกกำลังสองลบ b ยกกำลังสองเท่ากับ c ยกกำลังสอง a คือ6ยกกำลังสอง b คือ25อ่ะ เราไม่ต้องมาหาอีกละ นี่ เราไม่ต้องไปหาหรอก นี่มันอยู่นี่ a กำลังสอง b กำลังสอง a คือ36 b คือ25มีค่าเท่ากับ c ยกกำลังสอง ดังนั้นค่า c เฉยๆเนี่ยก็มีค่าเท่ากับรูท11 ก็จะได้แล้วจุดโฟกัสตรงนี้เนาะก็จะเป็น 1 บวกใช่ไหมขึ้นข้างบนก็ต้องบวก 1 บวก square root 11 และก็ 2 ค่า y เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวไม่ใช่สิ มันขึ้นตามแนวแกน y เนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องเอามาบวกใส่ตรงนี้เนี่ยบวกใส่เลข 2 เนี่ย 1 เหมือนเดิม ตัวที่เปลี่ยนไปคือ 2 บวกรูท11 และก็ลงมาข้างล่างด้วย ข้างล่างก็ลบออก 1 เหมือนเดิม 2 ลบรูท11 นี่คือโฟกัส เขาบอกว่ามีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์กลางเดียวกัน และก็ผ่านโฟกัส ดังนั้นนี่มันจะเป็นวงกลมแบบนี้ ครูเอาเขียวๆแล้วกัน นี่คือวงกลม กำหนดให้สมการวงกลมมีหน้าตาเป็นแบบนี้ จงหาค่า a b c เราก็มาหาสมการวงกลมในรูปทั่วไปก่อนเนาะ สมการวงกลม X ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ r ยกกำลังสอง อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า รัศมี r นี่รัศมีคือตรงนี้นะคะ มันยาวเท่ากับเท่าไหร่ มันยาวเท่ากับ 11 เอ้ยรูท11 ถูกต้องเลยนี่ รูท11 รัศมี r เพราะว่าค่า c อ่ะมันเท่ากับ 11 ใช่ไหมที่เราหามาเนี่ยตรงเนี้ย มันก็คือค่า c ถ้าเอามายก10ยกกำลังสอง รูท11ยกกำลังสองมันก็คือ 11 เฉยๆ แบบนี้เนาะเพราะมันเป็นรูท11ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ 11 ตรงนี้ก็เป็น x ลบ h x เท่าไหร่ h เท่าไหร่ ค่า x เนี่ยเราไม่ต้องแทนเนาะมันเป็นรูปทั่วไป ค่า h ก็คือตรงกลางนี่แหละ เพราะเขาใช้จุดเดียวกัน h เป็น 1 ยกกำลังสองบวกกับ y ลบ k k ก็เป็น 2 ยกกำลังสอง จากนั้นก็กระจายออกเนาะ เพราะเขาทำให้มันอยู่ในรูปแบบกระจายยาวๆ หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง แบบนี้ อันนี้ก็หน้ากำลังสอง จำให้ดีนะ นี่คือหน้า นี่คือหลังนะ หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง 2หน้าหลัง2คูณ2เป็น4อันนี้ไม่งงแล้วเนาะ บวกหลังกำลังสอง เท่ากับ 11 จากนั้นจับกำลังสองมาอยู่ด้วยกันเนี่ย x กำลังสองบวก y กำลังสอง ลบ 2x ลบ 4y เอาตัวเลขธรรมดาไปไว้ด้วยกันนี่1กำลังสองเป็น 1 2กำลังสองเป็น 4 บวกกันเป็น 5 บวก 5 เท่ากับ 11 ย้าย 11 มาให้เหลือแค่ 0 เห็นไหมนี่ ก็เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ 2x ลบ 4y ย้าย 11 มาจากบวกย้ายมาลบกลายเป็นลบ 6 มีค่าเท่ากับ 0 ดังนั้นค่า a ตรงนี้คือค่า a ตรงนี้คือค่า b ตรงนี้คือค่า c a เป็นลบ 2 b เป็นลบ 4 c เป็นลบ 6 ตอบแล้ว